วันออกหน่อย
เหนือความคาดหมาย ทุกจินตนาการแห่งการช็อป
5 6 7 and ใส่แล้วใส่แว่นแล้ว
ที่คุณเดินเข้ามา เราจะเนรมิตให้คุณสวยกว่าใคร
ไม่ใส่แว่นล่ะ
ที่คุณประทับใจเปลี่ยนคุณขึ้นมา ให้เป็นซุปเปอร์โมเดล I love Robinson I love Robinson เชียงราย
ค่ะน้องดีค่ะ
I love Robinson I love Robinson
อันนี้คือน้องแพนเค้กนะคะข้างบนนะคะ อันนี้คือน้องวัฟเฟิลของเรานะคะ pose สวยๆตรงนั้น
ให้โรบินสันได้ดูแลคุณ
acting เหมือนแต่งหน้ามีบริกรจาก
เหนือความคาดหมาย
โรบินสันแต่งหน้าให้
ในทุกวินาทีให้คุณได้สวย เธอจะรักกว่าใคร
แล้วเดี๋ยวปุยฝ้ายกับน้องโบจะมารับนะคะ
I love Robinson I love Robinson เชียงราย
จะมีท่าเต้นนิดนึงนะคะดังนี้ค่ะ
I love Robinson I love Robinson เชียงราย
น้องวัฟเฟิลดูสุดฤทธิ์มากเลยลูก น้องวัฟเฟิลดูเอาจริงทุกรอบเลย อันนี้คือถอดเสื้อนะคะ งั้นส่งเสื้อไปทางไหน ฉีกให้เขาดีกว่านะเค้กโอเคโอเคโอเค ส่งกลับ พี่ออฟเรา
จากคนคนเดิมเป็นซูเปอร์โมเดลอย่างเหนือความคาดหมาย
หัวหน้ารับบรรจงอยู่จุดนี้กับสมุนไพรอ่ะ
แดนเซอร์ต้องปึกเข้ามาเร็วหน่อยนะนักร้องต้องขึ้นไปโอเคลองไหมคะน้องแพนเค้กมาเชิญค่ะ